เซลนางมิตซูอุบลสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ เช่นเคยค่ะ นางก็อยู่ที่โชว์รูมนะคะ ที่มิตซูอุบลออโตโมบิลค่ะ หรือมิตซูอุบลดอนกลางนั่นเองนะคะ ก็ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ ถนนชยางกูรนะคะ ทางไปอำเภอม่วงสามสิบนะคะ วันนี้นะคะ นางจะพามาเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของรุ่นไทรทันแคปเตี้ยรุ่น Top ของเรานั่นเองนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าเด็ดจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รถด่วนมีจำนวนจำกัดด้วยเช่นกันค่ะ ตามไปชมกันเลยนะคะ มาค่ะ ค่ะมาชมกันก่อนเลยนะคะ ก็รุ่นที่คุณลูกค้าชมอยู่นะคะ จะเป็นไทรทันแค๊บเตี้ยรุ่น Top ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเสนอราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นสีอื่นนะคะ ที่เป็นสีดำสีเทาสีเงินนะคะ ก็จะบวกค่าสีเพิ่ม เจ็ดพัน บาท เป็น หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะทำมาให้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าก็ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนให้นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ จะเป็นสีเดียวกันที่มากับตัวรถเลยค่ะ สีดำให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ล้อจะเป็นล้ออลลอย สิบหก นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีรหัสยางนะคะ ที่มากับตัวรถนะคะ จะเป็น สองสองห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก ค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้นะคะ มือเปิดด้านนอกนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ คุณลูกค้า กันชนท้ายนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้วยนะคะ มีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามก็เป็นแบบ แอล อี ดี ให้เช่นกันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ คุณลูกค้า ค่ะ มาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ สามารถปรับเข้าออกได้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่อีกทีหนึ่งได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงให้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยให้เลยค่ะ ก็สะดวกแล้วก็สบายนะคะ ปลอดภัยในการใช้งานค่ะ แล้วก็ด้านขวานะคะ จะเป็นปุ่มที่สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะให้ มาตรวัด มาตรวัดจอแสดงผลการขับขี่ให้นะคะ ก็ดูง่ายสบายตาชัดเจนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเสียงมีให้พร้อมใช้งานนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีช่องจ่ายกระแสไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สายต่อสายชาร์จ ยู เอส บี ก็ได้นะคะ ในส่วนช่องนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องต่อสาย ยู เอส บี ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ก็สามารถเสียบชาร์จแบตได้ปกตินะคะ นะคะ วัสดุหุ้มเบาะนะคะ จะเป็น ผ้าให้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีทูโทนให้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ กระจกมองหลังนะคะ เป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า รถก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ รถดูกว้างมากเลยนะคะ คุณลูกค้า ก็ประโยชน์การใช้งานมีให้ครบครันนะคะ ในส่วนของ Airbag นะคะ มีให้คู่หน้านะคะ คุณลูกค้า โอเคค่ะ หลังจากที่นางพาชมในส่วนของด้านในตัวรถแล้วนะคะ เดี๋ยวนางจะพามาเดินชมรอบๆตัวรถอีกทีหนึ่งนะคะ ให้คุณลูกค้าดูในส่วนของมุมกว้างๆของตัวรถนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ
ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ เราก็จะมีระบบเบรกแบบ เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ให้ด้วยนะคะ มีระบบลดกำลังเครื่องยนต์ มีระบบล็อกประตูอัตโนมัติ มีระบบในส่วนของไฟกระพริบฉุกเฉิน หรือว่าในส่วนของไล่ฝ้ากระจกหลังก็มีให้เช่นกันค่ะ
ค่ะก็มาอยู่ในช่วงโปรเด็ดท้ายคลิปกับนางเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษนะคะของไททันแคปเตี้ยรุ่นท็อปของเรานะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้นะคะ คุณลูกค้าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้เช่นกันนะคะ เมื่อคุณลูกค้าดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดนะคะ หรือคุณลูกค้านะคะจะเลือกในส่วนของโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะขับฟรี เก้าสิบ วันก็มีให้เช่นกันนะคะ หรือคุณลูกค้าจะไม่เลือกในส่วนของขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ อยากได้ในส่วนของโปรโมชั่นช่วยผ่อน ห้าพัน บาท นาน ห้า เดือนนางก็มีให้เช่นกันนะคะ ออกรถง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ บริการเซ็นสัญญาถึงที่ แล้วก็ส่งรถถึงบ้านให้เช่นกันนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะคะ หรือในส่วนของทดลองขับนะคะ ก็สามารถ inbox ทักทายนางได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงเซลนางด้วยนะคะส่วนวันนี้นะคะ นางต้องขออนุญาตจบพาเยี่ยมชมรถไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย